เป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเรื่องสุขภาพจิตมันเป็นเรื่องภายในที่แบบว่าสำคัญมากจริงๆครับถ้าเกิดเรามีโอกาสได้พูดคุยหรือว่าแชร์กับท่านอื่นเนี่ยก็เป็นผลดีต่อเราครับ
อย่างเราแต่ละคนมีวิธีรับมือกับดูแลสุขภาพจิตของตัวเองยังไงบ้างคะอย่างพี่วินเป็นไงบ้าง
อย่างผมส่วนตัวนะครับก็จะมีเรื่องอะไรเนี่ยผมก็จะคุยกับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ครับ
อืมใช่ครับ
ไปแล้วค่ะ
พี่ไบร์ทล่ะคะ
ก็เหมือนคล้ายๆกันครับก็หาคนปรึกษาว่าจะเป็นครอบครัวหรือบางทีแบบ คุยกับคนที่แบบรักเราคนที่เราไว้ใจก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันครับ
นี่แหละ
ค่ะ
หนูก็จะระบายออกมาค่ะ บางทีถ้าไม่มีคนคุยด้วยก็คุยกับผนังกำแพงเลย ให้เพราะว่าเราบางทีเราก็อึดอัดว่าเราไม่อยากให้เขาลำบากใจกับปัญหาของเราเราก็คุยกับต้นไม้ไป
ได้พูดหน่อย
ใช่
อย่างตัววัยรุ่นเองอะค่ะช่วงนี้ปัญหามันเกิดขึ้นเยอะไหมนะคะสำหรับวัย
ครับผมว่าทุกวันนี้วัยรุ่นมันกดดันมากขึ้นนะครับพอเรามันมีโซเชียลเล่นใช่ไหมครับเราก็เห็นเห็นข่าวสารข้อมูลเยอะอะไรเงี้ยพอรู้เยอะมันก็บางทีมันก็เครียดมากขึ้นอะไรเงี้ยก็อืมอยู่ยากขึ้นแหละ
ครับ
โซเชียลมีเดียมีผลไหมคะ
มีผลนะ
มากค่ะ
ผมว่ามีผลนะ
ยังไงบ้าง
เหมือนแบบว่าอ่าตอนเนี้ยค่ะ เด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมา gen หลังๆหนูแล้วค่ะ เกิดมาก็จะพร้อมกับเทคโนโลยีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างที่เขายังไม่จำเป็นจะต้องเผชิญให้
อืม
ปวดอกปวดใจหนักหัวอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ต้องเจอแล้ว
ครับ
ครับ
เห็นด้วย
อะไรนะทำไมนะ
อ่า
อ๋ออ๋อครับผมอ๋อครับผมก็มีผลแน่นอนครับเพราะว่าในโซเชียลเนี่ยก็มีคนหลากหลายหลายอายุอะไรอย่างเงี้ยครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้ครับก็อย่างถ้าในชีวิตจริงถ้าเปรียบเทียบในชีวิตจริงกับในโซเชียลเนี่ยครับตอนในชีวิตจริงอาจจะไม่เจอแต่ว่าพอสมัยนี้มันมีโซเชียลเนี่ยมันก็ทำให้จากที่ไม่เจอกันเจอได้
อย่างเราสองคนค่ะแฟนคลับค่อนข้างเยอะมากแล้วเขาก็จะ happy มีความสุขเวลาได้เจอพวกเราอะไรเงี้ยจริงๆมีคนเคยมาปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตของเขากับเราไหมคะส่งข้อความมาขอกำลังใจอะไรเงี้ยมีไหมเอ่ย
มีครับเยอะเยอะเหมือนกันครับก็เราก็ช่วงที่มีเวลาว่างเราก็พยายามให้กำลังใจแบบตอบแล้วบางคนก็มีฝากมาแบบเหมือนขอคลิปบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันช่วยได้เราไม่ได้ลำบากเราก็ทำให้
ของ ของพี่ไบร์ทขอคลิปของหนูขอยืมเงิน
ครับ
หนูว่าจะให้ดีไหมเพราะว่าก็เอ่อข้าวยากหมากแพงเหมือนกัน
ครับผม
ได้ให้ให้กำลังใจอย่างเดียว
เขาหายเครียดเราจะเครียดนะ
เราจะเครียดแทนเขาแทน
ต้องมีเบอร์ให้มีไหมน้อง
ยังค่ะยังไม่มีจะให้ค่ะ
อย่างส่วนใหญ่เรื่องที่เครียดของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไรคะพี่วินเรื่องอะไรเอ่ย
ตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเรื่องงานครับเรื่องความกดดันกับงานที่เราได้รับมอบหมายมากกว่าครับเพราะว่าเราใหม่กับตรงนี้ด้วยแล้วก็มันมีหลายงานที่เรายังไม่เคยทำครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นด้านนั้น
ให้กำลังใจยังไงหรือว่าปรึกษาใครไหมคะ
ก็เนี่ยส่วนใหญ่ได้เจอพี่ไบร์ทก็จะปรึกษาคุยกันเจอกันเกือบทุกวันเนี่ยครับมีเรื่องอะไรก็เจอหน้ากันบ่อยก็คุยคุยกันครับ
ค่ะ ไปนะคะงานก็แน่นเหมือนกันเข้ามาล้นมือเลยตอนนี้
ก็คล้ายๆกันครับแบบเคยทำงานมาบ้างเหมือนกัน แต่ก็โหไม่ไม่หนักเท่าตอนนี้ตอนนี้ก็เหมือนก็เรียนรู้ไปพร้อมน้องเหมือนกัน แต่ว่าเราก็เจออะไรบางอย่างบ้างที่พอจะแนะนำได้หรือแบบบางทีแนะนำไม่ได้ก็รับฟังได้อะไรเงี้ยครับก็ก็ปรึกษากันช่วยกันครับอ่ะยินดียังไงบ้างครับ
ก็ <laughs> ของหนูก็เรื่องเรื่องเรียนขึ้นมาด้วยค่ะ เพราะว่าต้อง balance ระหว่างงานกับเรียน แล้วก็ไหนจะมีเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยช่วงนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพกันทุกคนเลย
ใช่
เรานอนน้อยกันหมดไหมคะ
ครับ
ต้องพักผ่อนต้องดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษไหมคะตอนนี้
ครับ
ก็เท่าที่ได้ครับ
ถ้าลบ ถ้าลบมาก็มีคนหลงเข้าไปได้อยู่
อย่างเราเป็นแบบว่าศิลปินดาราเนี่ยค่ะการใช้โซเชียลเราต้องระมัดระวังยังไงบ้าง
อืมครับผมว่าเหมือนมันมีคนหลายอายุหลายเจนหลายเพศหลายวัยอะไรเงี้ยที่แบบมองเราอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเราก็ต้องรับผิดชอบกับคนทุกกลุ่มทุกวัยอะไรเงี้ยในการที่เราจะโพสต์อะไรหรือเราจะเคลื่อนไหวอะไรในโซเชียลอะไรเงี้ยครับอืมก็ต้องคิดเยอะขึ้นครับ
มุมมองการใช้โซเชียลของเราเปลี่ยนไปไหมคะกับการมาอยู่ตรงนี้
อืมก็จริงๆถ้าผมผมไม่ไม่เปลี่ยนมากนะผมเป็นคนไม่ค่อยเอาเอ่ออะไรลบๆลงขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือหลังๆแต่หลังๆก็ต้องน้อยลงอีกเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะเอาพลังลบหรือเอาความเครียดไปปล่อยลงให้คนอื่นเขาเห็นให้เขาเครียดตามเราเลยหลังๆก็จะพยายามแบบโพสอะไรน่ารักน่ารักอะไรแบบให้กำลังใจอะไรดีๆอะไรเงี้ยเราก็จะไปทางนั้นมากกว่าครับผม
การเป็นคนดังรู้สึกว่าเรียกว่าเออถูกจับต้องเป็นพิเศษไหมคะ
ครับแน่นอนอยู่แล้วครับมันมีคนเห็นเรามากขึ้นแต่ก่อนมีคนมองเราจากหมื่นมุม วันนี้กลายเป็นแสนมุมกลายเป็นล้านมุมมันก็มีมุมมองที่มองต่อเรามากขึ้นอะไรเงี้ยแต่เราก็เวลาได้รับคำติคำชมอะไรมา เราก็รับฟังอันไหนเราปรับแก้ได้มันดีกับตัวเราเอ้ยเราก็เห็นด้วยขอบคุณเราก็ทำอันไหนที่เฮ้ยเราทำไม่ได้ อันนี้มันเป็นตัวเราแล้วเราไม่ได้เดือดร้อนใครเราก็เราก็รับฟังไว้แล้วเราก็อืมก็ต้องปล่อยไปบ้างอะไรเงี้ยครับ
นะคะ
ครับ
เราปรับตัวยังไงพอความเรามีชื่อเสียงที่มากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องการใช้โซเชียล
ครับผมก็คือของผมเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยคือมันเร็วมากแล้วมันก็เกิดขึ้นไวมากครับก็อย่างที่บอกว่าเราจะโพสเราจะโพสอะไรเราจะลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องผ่านความคิดเยอะขึ้น เราต้องระวังระมัดระวังมากขึ้นครับ
รู้สึกว่าความเป็นส่วนตัวหายไปไหมคะ
เอ่อแน่นอนครับเพราะว่าพอเราดังขึ้นมีคนรู้จักมากขึ้นอย่างเงี้ยครับคือความส่วนตัวของเรามันก็แคบลงอยู่แล้วครับ
แต่ก่อนมันก็ไม่ได้มีคนสนใจขนาดนี้ แต่ก่อนเรา หลายเท่าเหมือนกันครับ
นี่นะคะเหมือนเราต้องเรียนรู้ว่าต้องคอยปรับปรับไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับคือเหมือน แต่ละวันผมเรียนรู้หลายอย่างเพิ่มขึ้นทุกๆวันอยู่แล้วครับเพราะว่าเนื่องจากผมไม่เคยไม่เคยทำงานด้านนี้มาก่อนครับเพราะฉะนั้นทุกวันที่ผมเจอสิ่งใหม่ๆอันนั้นคือการเรียนรู้ของผมในทุกๆวัน
แต่ก็ไม่ทำให้แบบท้อแท้หรือหมดกำลังใจไปเนาะในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานหรือจะเดินต่อไปข้างหน้า
ไม่ไม่ไม่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกตลอดว่าแบบคือผมได้มาได้มีโอกาสมาทำงานตรงนี้คือมันโชคดีมากๆแล้วก็ทุกๆวันที่ผมทำงานคือมันมีความสุขมากๆครับ
อย่างที่ผ่านมาดราม่าต่างๆก็มักจะเกิดขึ้นกับตัวแฟนคลับที่รู้สึกว่ารักเรามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราเป็นศิลปินเราอยากจะบอกอะไรตรงนี้ไหมคะพูดอะไรบ้างไหมคะ
เอ่อ
สู้ๆนะคะ
ครับ
ก็ถ้า
ขอขออีกรอบ
อาจจะเหมือนว่ามีคนเข้าใจเราแล้วไม่เข้าใจเราเราอยากบอกอะไรพวกเขาบ้าง
อ๋อครับก็ ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สู้ๆนะครับ น้องบอก
หมายถึงพี่สองคน
ก็ อืม ผม ถ้าใครที่ตามผมรักผมแล้วแบบบางทีเออเป็นห่วงแบบไบร์ทเศร้าคือคือไม่รู้อะผมรู้สึกว่าถ้าใครตามผมผมอยากให้เขา มีความสุขกับผมมากกว่าคือ อะไรที่ ตามผมแล้วแบบมีความสุขกับทำเลย คุณเต็มที่เลยคุณ เอ่ออยากทำอะไรที่มีความสุขทำเลย ถ้าไม่เดือดร้อนใครอะไรเงี้ยแต่ถ้าตามผมแล้วบางบางเหตุการณ์บางช่วงบางอะไรมัน มันเศร้าหรือมันทำให้คุณเอ่อหงุดหงิดใจหรือว่ามันมี อะไรลบๆเกิดขึ้นในใจก็ผมว่าก็ปล่อยไปก็ได้วันไหนคุณมีความสุขที่จะกลับมาตามผมก็กลับมาตามอะไรเงี้ยไม่ไม่อยากให้ใครที่ตามผมต้องรู้สึกแย่ลงอยากให้คนที่มาตามเราได้รับแต่สิ่งดีๆครับ
เรามีอ่ะมีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนๆบ้างที่คอยเป็นกำลังใจให้หรือติดตามเรา
อ๋อค่ะ ถ้าใครที่ติดตามอยู่หนูเพิ่งปล่อยเพลงไปนะคะ ก็เพลงไหนเล่าของโปรเจกต์นี้นะคะ The Sound of Happiness ฟังแล้วเล่าเท่ากับเอ่อความสุขนะคะ แล้วก็อ๋อหนูฝากเพลงตัวเองได้ไหมคะ
เอาเลยครับ
อ๋ออ๋อเดือนเดือนหน้าช่วงกลางๆเดือนก็จะปล่อยเพลงแล้วนะคะ แล้วก็ฝากติดตามพี่สองคนด้วย
โอ้ฝากติดตามน้องด้วยครับขอบคุณครับ
พี่ไบร์ทฝากเพลงไหมคะ
มีอะไรฝากขายของได้
อ๋อครับ ก็เดี๋ยวเดือนสิงหานี้แล้วนะครับซีรีส์ของพวกเรานะครับ เพราะเรายังคู่กันนะครับ Still Together
ครับผม
จะ on air กันแล้วทั้งหมด ห้า ตอนเนาะ
ห้าตอนครับ
วันศุกร์เหมือนเดิมสามทุ่มครึ่ง
ใช่ถูกต้องครับ
ครับผมไงฝากติดตามด้วยแล้วแง้มๆนิดนึงว่ามีเพลงประกอบที่ เอ่อ
อืม
อืม
หนูเตรียม
เดี๋ยวดูกัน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 
วินนะคะฝากอะไรไหมคะ
ครับก็ฝากเหมือนกันครับซีรีส์เพราะเรายังคู่กันครับคือต้องบอกเลยว่าตอนใหม่ของพวกเราเนี่ยคือมีความสุขมากจริงๆครับเพราะว่าตอนถ่ายนี่คือแบบทุกซีนทุกตอนตอนอ่านเรียกว่าแบบมีความสุขแล้วพอถ่ายจริงๆนี่แบบ
จริง ดีกว่า
ดีกว่าเดิม
ครับ
ครับผม
แต่ว่าทั้งคู่ที่ตอนนี้ค่าตัวนี่คือสองคนนี่เฉียดล้านเลย
ไม่รู้ ยังไม่ได้จับเลยครับ
กับอืม
เออ